สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็พบกับผมวิรุณในช่อง Wirun channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปเที่ยวกันที่อำเภอพิบูลมังสาหาร แต่ว่าวันนี้เราจะออกกันเช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าระยะทางที่เราเดินทางไปกลับก็น่าจะประมาณร้อยกว่ากิโลนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับว่าผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็วันนี้เช่นเคยก็เดินทางไปพร้อมกับคุณแม่กิ๊กนะครับ น้องกะทิก็อยู่บ้านกับคุณยายนะครับ ก็คุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมกันแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ วัดดอนธาตุตำบลทรายมูลอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ เป็นวัดของหลวงปู่เสานะครับ ครับ มันก็จะเป็นเรือที่กำลังข้ามฟากกลับมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเรือตรง ท่าเรือตรงนั้น แล้วก็ข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งของ ของทางทางวัดนะครับ เราก็ได้ ดอกไม้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่ง ลงเรือนะครับ บรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเดินทางข้ามฟากไป ฝั่งวัดของหลวงปู่เสานะครับวัดดอนธาตุ เออ
ช่วงคือจับเป็นก้อนพิษโตคือบ่ตกนี่แง่นี่คือ วัดมือเนาะ ตายเบิดเลยเขา แห่งเทื่อที่สามเลยเด้นี่ คือที่เขาตำราเฮ็ดหน้าสื่อเขากินนี่
โอเค ขอบคุณครับ
ตายเลย
อืม ก็มาถึงแล้ว
ลาป่าเขาขึ้นทุกปวดขา
เดินเข้ามาภายในแล้วก็ รู้สึกสงบนะครับเงียบสงบดีนะครับ